หลวงพ่อดีเนาะ ผู้มองโลกในแง่ดี ขอให้ทุกท่านลองฟังดู มีหลวงพ่อองค์หนึ่งซึ่งเลื่องลือกันว่าเป็นพระที่มีแต่ความสุข ไม่เคยมีความทุกข์ วันหนึ่งโยมมานิมนต์ท่านไปเทศน์ที่บ้าน บอกท่านว่าจะมารับแต่เช้า หลวงพ่อก็นั่งรอจนสาย โยมก็ไม่มาสักที ท่านจึงว่า ไม่มาก็ดีเหมือนกันเนาะเราฉันข้าวของเราดีกว่า ท่านฉันข้าวได้ไม่กี่คำ โยมก็มารับพอดี กราบกรานขอโทษที่มาช้า เหตุเพราะว่ารถเสีย หลวงพ่อจึงหยุดฉัน ก็ดีเนาะไปฉันที่งานเนาะ หลวงพ่อนั่งรถไปได้สักพักเครื่องรถก็ดับ คนขับบอก รถเสียครับ หลวงพ่อก็ว่าดีเนาะได้หยุดพักชมวิวเนาะ คนขับง่วนอยู่กับรถพักใหญ่ทำอย่างไรเครื่องก็ไม่ติด จึงออกปากขอร้องให้หลวงพ่อช่วยเข็นรถ ความจริงหลวงพ่อก็แก่แล้วข้าวก็ฉันได้ไม่กี่คำ แต่แทนที่จะบ่นท่านกลับยิ้มแล้วบอกว่าโอ้ดีเนาะ ได้ออกกำลังเนาะ แล้วท่านก็ขมีขมันออกแรงช่วยเข็นรถ จนวิ่งได้ ปรากฏว่ากว่าจะถึงบ้านงานก็เลยเที่ยงแล้ว หมดเวลาฉันอาหารไปแล้ว เป็นอันว่าวันนั้นหลวงพ่ออดข้าวทั้งสองมื้อ แต่เนื่องจากได้เวลาเทศแล้ว เจ้าภาพจึงนิมนต์ท่านขึ้นเทศทันที หลวงพ่อก็สนองด้วยดี ดีเนาะมาถึงก็ได้ทำงานเลยเนาะ ว่าแล้วท่านก็ขึ้นธรรมาสน์เทศจนจบ มีคนชงกาแฟมาถวาย แต่เผลอตักเกลือใส่แทนน้ำตาล หลวงพ่อจิบกาแฟไปได้หน่อยนึง ก็บอกโยมว่าดีเนาะ แล้วก็วาง ธรรมเนียมของญาติโยมที่ศรัทธาเกจิอาจารย์ เวลาท่านฉันอะไรเหลือ ลูกศิษย์ก็อยากได้บ้างถือเป็นสิริมงคล แต่ลูกศิษย์ดื่มกาแฟแค่อึกแรกเท่านั้น ก็พ่นพรวดออกมา เค็มปีเลยหลวงพ่อ ฉันเข้าไปได้ยังไง ดีเนาะ ฉันกาแฟหวานๆมานาน หลวงพ่อว่าฉันเค็มๆมั่งก็ดีเหมือนกัน ไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับท่าน จะแย่แค่ไหน หลวงพ่อก็มองเห็นแต่แง่ดี ท่านจึงไม่มีความทุกข์เลย เคยมีลูกศิษย์ใกล้ชิดคนหนึ่งไปทำผิด ถูกจับติดคุก ท่านก็ว่า ก็ดีเนาะ มันจะได้ศึกษาชีวิต หลวงพ่อดีเนาะ มิใช่เป็นหลวงตาธรรมดาธรรมดา หากเป็นพระผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุดรธานี ที่ใครๆก็รู้จัก ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาและผู้เคารพนับถือทั่วประเทศ การประพฤติปฏิบัติของท่านเป็นที่เล่าขานกันมากมายหลายเรื่อง เช่น มีผู้เล่าว่า กุฏิของท่านเป็นที่จับตาของโจรผู้หนึ่ง เพราะเห็นว่ามีสิ่งของมีค่ามากมายที่ญาติโยมนำมาถวาย วันหนึ่งได้มีโอกาสบุกเข้าประชิดตัวหลวงพ่อบนกุฏิ พร้อมปืนในมือ นี่คือการปล้น อย่าได้ขัดขืนหน้าหลวงพ่อ หลวงพ่อแทนที่จะตกใจหรือโมโห กลับยิ้มให้โจรด้วยอารมณ์ดี และกล่าวกับโจรอย่างนิ่มนวลว่า ปล้นก็ดีเนาะ โจรแปลกใจในคำพูดและท่าทีของหลวงพ่อ จึงพูดว่า ถูกปล้นทำไมว่าดีล่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อตอบว่า ทำไมจะไม่ดีล่ะ ก็ข้าต้องทนทุกข์ทรมาน เฝ้าไอ้สมบัติบ้าๆนี้ตั้งนานแล้ว เอ็งเอาไปเสียให้หมด ข้าจะได้ไม่ต้องเฝ้ามันอีก โจรตอบว่า ไม่ใช่ปล้นอย่างเดียว ฉันต้องฆ่าหลวงพ่อด้วย เพื่อปิดปากเจ้าทรัพย์ หลวงพ่อก็ตอบเหมือนเดิม ฆ่าก็ดีเนาะ โจรแปลกใจจึงถามว่า ถูกฆ่ามันจะดีอย่างไรล่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อตอบ ฆ่ามันแก่แล้ว ตายเสียได้ก็ดี จะได้ไม่ทุกข์ร้อนอะไร โจรรู้สึกอ่อนใจ เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นฉันไม่ฆ่าหรอก หลวงพ่อก็พูดเหมือนเคย ไม่ฆ่าก็ดีเนาะ โจรถามอีก ทำไมฆ่าก็ดี ไม่ฆ่าก็ดีอีก หลวงพ่อตอบว่า การฆ่ามันเป็นบาป เอ็งต้องใช้เวรทั้งชาตินี้และชาติหน้า อย่างน้อยตำรวจเขาก็ต้องตามจับเอ็งเข้าคุก เข้าตาราง หรือไม่ก็ถูกฆ่าตาย ตายแล้วก็ยังตกนรกอีก ได้ยินเช่นนี้ โจรเลยเปลี่ยนใจ ถ้าอย่างนั้นฉันไม่ปล้นหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อก็ตอบอีกว่า ไม่ปล้นก็ดีเนาะ มีผู้เล่าต่อมาว่าในที่สุด โจรคนนั้นก็สำนึกบาปเข้ามอบตัวกับตำรวจ เมื่อพ้นโทษออกมาก็ขอให้หลวงพ่อบวชให้ และอยู่ในผ้าเหลืองเป็นเวลานาน ส่วนหลวงพ่อมีคนให้ฉายาท่านว่า หลวงพ่อดีเนาะ มาจนถึงทุกวันนี้ หลวงพ่อดีเนาะ แห่งวัดมัชฌิมาวาสอุดรธานี เป็นผู้ที่มองเห็นข้อดีของทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่าน อีกทั้งท่านยังมองคนอื่นในแง่ดีเสมอ ไม่เคยว่าใครหรือจับผิดใคร เจอปัญหาอะไรอะไรก็พูดว่าดีเนาะ ในที่สุด จึงได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระเทพวิสุทธาจารย์ สาธุอุทานธรรมวาที ซึ่งแปลว่า ผู้สอนธรรมด้วยการเปล่งคำว่าดีเนาะ พระเทพวิสุทธาจารย์สาธุอุทานธรรมวาที เขียนเล่าเรื่องโดยพระไพศาลวิสาโล ก็เป็นเรื่องเล่า ประวัติ ของหลวงพ่อดีเนาะ นำมาเล่า ให้ญาติธรรมทั้งหลาย ได้รับฟัง ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟัง บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม